วิธีการปรับความสว่างของหน้าจอ รถยนต์รุ่น Suzuki Celerio นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น จี เอ จี แอล หรือ จี เอ็กซ์ ก็ทำเหมือนกันเลย วิธีการก็คือ ให้เพื่อนๆอยู่ในที่มืดนะครับ เปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าก็ได้ ให้ไฟหน้าปัดติดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าความสว่างของหน้าจออยู่ในระดับไหนแล้วนะครับ วิธีการจะมีปุ่มปรับตั้งอยู่บริเวณมุมขวาด้านบนของเรือนไมล์นะครับ จะมีอยู่สองข้าง ให้เราใช้ตัวทางด้านขวา เปิดแฟลชเพื่อความชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ครับผม ให้ใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแฟลชนะครับผมจะได้มองเห็นความสว่างของหน้าปัด ประมาณนี้ครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆบิดก้านนะครับ มันจะสามารถเป็นปุ่มบิดได้ ให้เพื่อนๆบิดค้างไว้ หรือบิดครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นแถบแบบนี้ขึ้นมา บิดใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆบิดแบบนี้ บิดทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการลดความสว่าง ก็จะเป็นระดับระดับลงแบบนี้นะครับ จนถึงสว่างน้อยมากนะครับ บิดตามเข็มนาฬิกาเป็นการเพิ่มความสว่างของหน้าจอทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกขั้นด้วยกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ สายตาแล้วแต่สายตาหรือว่าการแยงตาของแต่ละบุคคลชอบสว่างน้อย ชอบสว่างมาก ก็เลือกเอาเลยนะครับ ของผมจะปรับไว้ประมาณระดับสี่นะครับผม จากนั้นให้เพื่อนกดลงไปเลยนะครับ ตัวปรับตั้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการปรับแสงสว่างของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ